สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Relax Tarot 99 สำหรับวันนี้เราจะมาในคลิปไพ่เล่าเรื่อง เขาหรือเธอใครคนนั้นนะคะกำลังป่วยมาก ป่วยทางใจอยากให้คุณมาดูแลมาคอยใส่ใจเหมือนเดิม มาดูกันไพ่เล่าเรื่อง เขาหรือเธอคนนั้นเป็นใคร เป็นชาวธาตุอะไรวันอะไร บุคลิกลักษณะ ให้ไพ่ช่วยสื่อช่วยบอกเลยนะคะ ขอดูเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะเปิดไพ่ไปเรื่อยๆ เปิดไปเรื่อยๆนะคะไพ่ท่านอยากสื่อแค่ไหนอยากบอกอะไรยังไงก็ ส่งผ่านจากหน้าไพ่ได้เลยนะคะ มา ใครกันคะที่กำลังป่วยหนักป่วยทางใจนะ อยากให้คุณมาดูแลใส่ใจ เกิดอะไรขึ้น ขอดูไพ่ของคนคนนั้นเลยค่ะ ไพ่เล่าเรื่องใบแรก เป็นคนทางไกล เป็นชาวธาตุไฟ พวกคุณรู้จักกันทางด้านโซเชียล หรือตอนนี้พวกคุณมีความห่างเหินกัน ห่างเหินทางกาย ห่างเหินทางใจ ฟิลอยู่กันคนละที่ หรือไม่งั้นก็อยู่ คือไม่ใกล้มากอะค่ะ แต่ก็ไม่ได้ไกล เป็น feel ของการเดินทาง แต่หมอมองว่าน่าจะ สิ่งเดียวตอนนี้ที่ทำได้คือการติดต่อกันทางโซเชียล หรือไม่งั้นคุณก็ตัดการติดต่อทางโซเชียลกับคนคนนี้ไปแล้ว คนคนนี้ถึงเศร้านะคะ เป็นชาวราศีมังกร คนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามสูงมาก หรือคุณดิวกับต่างชาติ ความห่างไกลระยะทางเป็นไปได้ จากที่เคยคุยกันบ่อยอยู่ดีๆ คุณก็อาจจะหายหรืออีกฝั่งหาย โดยที่อีกฝั่งไม่ทราบเหตุผลไม่ทราบสาเหตุ อยู่ดีๆก็หายอะค่ะ มันก็ทำให้อีกคนนึงเกิดความงงงวยสับสนขึ้นมา มันก็เป็นไปได้ แต่หมอมองว่าน่าจะเป็นฝั่งคุณนะ คุณอาจจะไปรู้อะไรที่เกี่ยวกับคนคนนี้มาหรือเปล่า เลยทำให้คุณไม่อยากจะสานความสัมพันธ์ต่อ แปดดาบ มีคนนึงรู้สึกกังวลในความสัมพันธ์ รู้สึกเครียดคิดมากจิตตก โอ้โห หนักเลยค่ะ ไพ่ใบนี้ชัดเลย ป่วยจริง เข้าขั้นจะเป็นซึมเศร้าเลยนะคะ ซึมเศร้าแพนิคมาเลยนะตอนเนี้ย ป่วยมากป่วยทางใจคิดมากค่ะ เป็นฟีลของคนที่ชอบหมกอยู่กับปัญหาชอบเอาตัวเองจมอยู่กับปัญหา บางเรื่องก็แก้ได้แต่ไม่ยอมที่จะแก้คิดวนคิดย้ำคิดซ้ำคิดถึงแต่พลังงานลบให้กับตัวเองอะแล้วตัวเองก็ได้รับพลังงานลบไป คนคนนี้นะคะ เครียดเรื่องคุณมาก หมอมองว่าเครียดเรื่องคุณมาก จิตตก ง้อคุณไม่สำเร็จ ตามตื้อคุณไม่ได้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เอาจริง แต่บางครั้งก็มีความรู้สึกว่าอยากจะตัดคุณออกไปจากชีวิตเลย แต่ก็ทำไม่ได้ เป็น feel ของคนที่เถียงกับตัวเอง ตัดต่อ ตัดต่อ ตัดต่ออะไรอย่างเงี้ย คืออยากจะตัดคุณไปเลย พอง้อคุณไม่สำเร็จ แต่ใจหนึ่งมันก็ยังรู้สึกผูกพันกับคุณนะคะ มันก็ทำไม่ได้ ก็เถียงกับตัวเอง เป็นคนที่ชอบอยู่กับปัญหาที่ตัวเองก็สร้างขึ้น บางทีก็แก้ได้ง่ายๆ แต่เลือกที่จะไม่แก้พลังงานนะคะ มาไปต่อ เป็นคนช่างเลือก เป็นคนเอาใจยาก เป็นคนที่เรื่องมาก ใช้คำว่าเรื่องมากก็ได้ เรื่องเยอะ เรื่องมาก จนคนที่พยายามอยากจะเอาใจเข้าถึงเนี่ย หรือตัวคุณเองเนี่ย เคยพยายามเอาใจคนคนนี้ละ ก่อนหน้าที่คุณจะนิ่งนะ ก่อนหน้าที่คุณจะไม่สนใจคนคนนี้ คือคุณทำขั้นสุดอะ แต่ด้วยความที่คนคนนี้เป็นคนที่เยอะอะค่ะ คนที่เยอะมักจะไม่พอใจกับสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งปฏิบัติให้ ถึงอีกฝ่ายหนึ่งจะปฏิบัติให้เต็มที่แล้วก็ตามอะแต่ด้วยความที่เป็นคนเยอะ มันก็จะไม่มีคำว่ารู้สึกพอใจอะซึ่งคนคนนี้ก็เป็น คุณก็เลยเลือกที่จะไม่สนใจเลยดีกว่า คือคุณทำเต็มที่แล้วไง พลังงาน The Temperance คนคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีธนูได้ คนคนนี้มีความคิดนะคะว่า ไพ่คล้ายๆ Two of Swords เลยอะแต่พลังงานตรงนี้หมอมองว่าน่าจะเป็นในเรื่องของช่วงนี้คนคนนี้อาจจะคิดเปลี่ยนงานด้วย จังหวะเรื่องงานก็เข้ามา จังหวะเรื่องคุณก็มา ปัญหามีแต่ใหญ่ๆเข้ามาพร้อมกันทำให้คนคนนี้เกิดสภาวะไม่เสถียร ไม่นิ่ง ไม่นิ่งในด้านความคิดแล้วก็ไม่นิ่งในด้านอารมณ์ เข้าขั้นจะเป็นซึมเศร้า ไบโพล่า แพนิค <laughs> หมอพูดเยอะไปป่ะ คือจะเป็นสภาวะของคนที่เริ่มจะไม่ปกติแล้วอะในด้านอารมณ์ เอาคำนี้ดีกว่า แต่จริงๆ คนคนนี้ก็ฉลาดนะคะ เป็นคนวันพุธได้นะ ฉลาดมาก ใช้คำว่าฉลาดมาก แต่ชอบใช้ความฉลาดในทางที่ผิด บ่อย ไม่ใช่ว่าในทางที่ถูกคนคนนี้จะไม่ใช้ ก็ใช้ แต่ชอบนำความที่ตัวเองเฉลียวฉลาด แล้วชอบคิดว่าตัวเองฉลาดกว่าคนอื่นด้วย แต่ก็ฉลาดจริงก็ยอมรับว่าฉลาดจริง แต่บางทีในด้านของความรักอะจะมาใช้ความฉลาดไม่ได้ค่ะ ความรักมันจะต้องใช้ในเรื่องของความรู้สึก ใช้ในเรื่องของใจสื่อถึงกัน มันถึงจะเรียกว่าความรัก แต่คนคนนี้ฟีลเหมือนผลประโยชน์อะถ้าพวกคุณดีลกันในเรื่องงานด้วยก็ชัดเลยนะ ชัดเลยนะคะ พลังงาน ทำทุกอย่างได้เพื่อผลประโยชน์ แต่จริงๆแล้วก็เป็นคนมีความยุติธรรมในตัวเอง เป็นคนที่รักความยุติธรรมในระดับหนึ่ง หรือไม่งั้นคนคนนี้ก็คิด อยากจะทำอะไรให้มันถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องคุณ ในด้านของความสัมพันธ์ อยากจะชัดเจน อยากจะให้ความยุติธรรมกับคุณ ถ้าในอดีตคนคนนี้ไม่เคยให้ความยุติธรรมอะไรใดๆกับคุณเลย เอาเปรียบคุณทุกเรื่องอย่างที่บอกอะเป็นคนเอาใจยาก คุณทำทุกอย่างละ คุณพยายามเข้าถึงเอาใจทุกอย่างละ แต่คนคนนี้ก็ไม่พอใจเนี่ย แต่พอคุณนิ่งจริงกับรู้สึกไม่ไหว จะเป็นจะตายขึ้นมาอย่างเงี้ย บางทีบางครั้งนะคะ บางคนก็ต้องได้รับบทเรียนบ้างถึงจะเข้าใจ คือเป็น feel ของคนที่ต้องเจอกับตัวเองบ้างอะมันถึงจะ get อะค่ะ ซึ่งคนคนนี้ก็เหมือนกับตอนนี้กำลังรับอยู่ ซึ่งคุณแค่นิ่งแค่นั้นอะคุณแค่นิ่ง คุณแค่ไม่เข้าถึงไม่เข้าหา คุณแค่ใช้ชีวิตของคุณอะแต่คนคนนี้กลับทนไม่ไหวเอง โดยที่คุณไม่ได้ทำอะไรเลย คุณก็เอาเวลาไปโฟกัสชีวิตตัวเอง Five of Swords เป็นคนมีอีโก้ โอ้โห เป็นคนไม่ยอมแพ้ เป็นคนชอบเอาชนะ เหนื่อยค่ะ ปวดหัว ปวดหัวเลยหมอเห็นหน้าไพ่ปวดหัวนะ คุณนะคะ ปวดหัว <laughs> คือคุณต้องยอมคนคนนี้ทุกเรื่องอะทั้งๆที่คุณไม่ผิดอะพลังงานนะคะ แต่เหมือนบางมุมคนคนนี้ก็จะคิดได้นะว่าเอาเปรียบคุณเนี่ย แต่ก็แค่คิดอะแต่ก็ไม่คิดจะทำอะไรให้มันดีขึ้น จนคุณต้องนิ่งเอง แล้วตัวเองก็มาทุรนทุรายเครียดป่วยทางใจแพนิคเข้าถึง ขนาดเรื่องคุณยังไม่เคลียร์นะ คนคนนี้ก็ยังไม่เลิกความเจ้าชู้นะ ใช้คำนี้ได้เลยนะ คุณดูสิ มีแต่จะไปหยิบยื่นไปสานต่อกับคนอื่นอีกอะพลังงาน เป็นคนเจ้าชู้นะคะ คุณอาจจะเบื่อความเจ้าชู้ของคนคนนี้ก็ได้ คือไม่เคยคิดจะพอใจแล้วก็หยุดอยู่ที่ใครอย่างเงี้ย ไม่ว่าคุณจะเป็นตัวจริงหรือเปล่านะ แต่หมอมองว่าเปอร์เซ็นต์ที่คุณจะเป็นตัวจริงก็มีนะคะ เพราะว่าขึ้น justice หรือไม่งั้นในอดีต พวกคุณก็เป็นคู่กันนั่นแหละ แต่ว่าพวกคุณจบกันแล้วในเรื่องของกฎหมาย คือถอนทะเบียนเรียบร้อยอะ่ะ ก็ได้นะ เอาจริงไพ่สามารถตีได้นะคะ พลังงาน ตอนนี้คุณไม่จำเป็นต้องโฟกัสใครค่ะ สิ่งที่คุณต้องโฟกัสคือชีวิตตัวคุณเอง คนคนนี้ก็เลยทรมาน เพราะว่าไม่มีคุณมาเหลียวแล ไม่มีคุณมาใส่ใจเหมือนอย่างก่อนเคย ทุกครั้งที่หันหน้ามา ทุกครั้งที่รู้สึกไม่สบายใจ ทุกครั้งที่เจอเรื่องอะไร จะมีคุณอยู่ข้างกายเสมอ จะมีคุณเป็นคนที่คอยให้คำแนะนำ ให้คำปลอบโยน ให้กำลังใจ จะมีคุณเป็นคนที่คอยถามสารทุกข์สุขดิบ เหนื่อยไหม กินอะไรหรือยัง อะไรอย่างเงี้ย แต่หลังจากนั้น หลังจากที่คุณทำเต็มที่กับคนคนนี้แล้ว แล้วคนคนนี้ก็ยังไม่หยุดพฤติกรรมในด้านนิสัยหรือว่าพฤติกรรมอะไรที่มันแย่ๆกับคุณอะ ความอดทนมันมีขีด ถ้าคนคนนี้เจ้าชู้ คุณก็ทนความเจ้าชู้ของคนคนนี้ไม่ได้ ซึ่งครั้งสองครั้งคุณก็อาจจะให้อภัยมาไม่รู้กี่ครั้งอะ หรือไม่งั้นก็ทั้งเจ้าชู้ทั้งระยะทาง คุณอาจจะจับได้ทีหลัง ถ้าคุณดีลกับต่างชาติก็ใช่เลยนะคะ เรื่องของระยะทางมันมีผลนะ มันมีผลต่อทั้งสองคน ความรักจะต้องมี ความรักมันคือความซื่อสัตย์อะค่ะ มันจะต้องมีให้ทั้งต่อหน้าแล้วก็ลับหลังคู่ของเรา มันถึงจะเรียกว่าเป็นความรักที่ถูกต้องไพ่ Justice ขึ้นเนี่ย แสดงว่าคนคนนี้ทำเรื่องไม่ดีกับคุณไว้ เอาเปรียบคุณอย่างนี้ก็ได้ ไม่ว่าเรื่องอะไรอะ มาเปิดไพ่ต่อ ไพ่อยากเล่าอะไรอีก คนคนนี้ต้องการมาหาคุณ คุณดิวกับต่างชาติแน่เลย หรือไม่งั้นก็เป็นคนไทย แต่ว่าไปทำงานหรือว่าไปใช้ชีวิตในต่างแดน พวกคุณต้องอยู่ไกลกันนะคะ อยู่ประเทศไทยเหมือนกันก็ได้ แต่อยู่กันคนละพื้นที่ ต้องใช้การเดินทาง ทางบก ทางเรือ ทางเครื่องบินได้หมดนะ แต่หมอมองแล้วพลังงานน่าจะเป็นต่างชาติ ความไกลมันมีเรื่องของระยะทางเข้ามา คนคนนี้ต้องการมาหาคุณ ต้องการเดินทางมาเจอคุณ ต้องการพบคุณ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะตัดสินใจเด็ดขาดชัดเจนแล้วว่าจะลุยในเรื่องของคุณ ว่าจะสู้เพื่อให้ได้คุณคืนมาอีกครั้งหนึ่ง จะไม่ยอมแพ้ในเรื่องคุณ แล้วก็เรื่องงานด้วย จะให้สำเร็จทั้งสองเรื่องดูซิคนคนนี้จะทำได้ไหม แต่พลังงานความเก่งคนคนนี้มีเต็มนะคะ The Chariot นี่ก็ feel นักสู้นะ The Magician นี่ก็ความฉลาด มีทั้งสติปัญญาแล้วก็พละกำลังในตัว ก็ต้องดูว่าคนคนนี้จะทำ คนคนนี้อาจจะให้คำมั่นสัญญากับคุณก็ได้ เป็น feel เหมือนกับว่าขอโอกาสอีกครั้งนะ ครั้งนี้ฉันผมจะทำนี่อย่างนี้อย่างนี้ ถ้าทำไม่ได้อะถ้าคุณจะตัดสัมพันธ์ คนคนนี้ก็จะไม่วอแวร์หรือกวนใจคุณเลย เหมือนเป็น feel ของการขอโอกาสครั้งสุดท้ายจากคุณอะขอพิสูจน์ตัวเองอะให้คุณได้เห็น ซึ่งถ้าคนคนนี้ทำไม่ได้อย่างที่พูดไว้ ก็คือจะไม่รบกวนคุณอีกเลย จะให้อิสระคุณ จะไม่วุ่นวาย จะไม่ทำให้คุณขุ่นข้องหมองใจ พลังงาน The High Priestess อาจจะเป็นคนวันจันทร์ได้ คนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์มากนะคะ ขึ้น The High Priestess แล้วก็ Knight of Cups หรือไม่งั้นคนใดคนหนึ่งในอดีตหรือเปล่า เป็นคนที่อยู่ในความลับ หมอไม่อยากอ่านไพ่แบบนี้เลยนะ เหมือนจะชี้นำ แต่ไพ่ขึ้นหมอก็ต้องพูด หรือไม่งั้นก็เป็นสายอาชีพนะคะ ทำเกี่ยวกับแฟชั่นทุกรูปแบบ ความสวยงาม ร้านเสริมสวย สปา แท็กทู ร้านนวด ร้านสัก อย่างนี้ก็ได้ อะไรที่มันเป็นในด้านของแฟชั่นนะคะ นักออกแบบดีไซเนอร์ก็ได้ ตีให้เรื่องสายอาชีพได้ ไม่อยากตีให้เป็นพลังงานของเสน่ห์ รักซ้อน <laughs> ส่วนใหญ่นะคะ ประเด็นความรักของมนุษย์เรานะ รักซ้อนค่ะ รักซ้อนที่มันทำให้เกิดปัญหา 1 2 3 จะซ้อนตั้งใจ จะซ้อนไม่ตั้งใจ จะซ้อนเพราะเหตุผลอะไรก็ตาม รักซ้อนทั้งนั้น บางเคสบางท่านก็เริ่มจากความใกล้ชิดกันเป็นหลัก Ten of Crystal พวกคุณมีเปอร์เซ็นต์ความเป็นคู่กันสูง คนคนนี้ค่อนข้างมีภาระ หรือให้มองอีกแง่หนึ่งนะคะ คนคนนี้อาจจะรู้สึกว่าต่อให้เรื่องของคุณเนี่ยมันจะเหนื่อยจะยาก จะต้องพยายามแค่ไหน คนคนนี้ก็จะพยายามทำให้ได้ ด้วยความที่ว่าขอโอกาสคุณเป็นครั้งสุดท้ายละ คนคนนี้พยายามจะทำงานหนักเพิ่มมากขึ้นเพื่อที่จะพิสูจน์ให้คุณได้เห็นถึงความตั้งใจ ถึงความมุ่งมั่น เพราะว่าตั้งแต่ไม่มีคุณเนี่ยทรมานมาก ชีวิตขาดอะไรไปเลย เหมือนส่วนหนึ่งของชีวิตมันหายไปเลย แต่ถ้ามีคุณอยู่ข้างกาย ต่อให้เหนื่อยแค่ไหน ถ้ามีกำลังใจดี มันก็ทำให้คนคนนี้เข้มแข็งได้ หมอมองหน้าไพ่ท่านอยากสื่ออย่างนั้นนะคะ เขากำลังป่วยมากป่วยทางใจ อยากให้คุณมาดูแลมาคอยใส่ใจ ชัดค่ะ ตอนนี้คุณไม่ได้ใส่ใจคนคนนี้เหมือนอย่างเก่าเคย เหมือนอย่างแต่ก่อนไม่มีข้อความให้กำลังใจ ไม่มีข้อความทักทายใดๆจากคุณ แชทฝั่งคุณไม่มีแล้ว หรือคุณบล็อกไปแล้ว เป็นคนเก่ง เป็นคนหยิ่งในศักดิ์ศรี เป็นชาวราศีสิงห์ได้ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะไม่ยอมใครง่ายๆนะ แต่ครั้งนี้ยอมคุณแสดงว่าคุณเนี่ยมีแรงดึงดูด มีอิทธิพลต่อจิตใจต่อความรู้สึกของคนคนนี้ขั้นสูงนะคะ สูงมากเลย ไม่ใช่สูงธรรมดา ขึ้นสเตรนอะ สูงสุดๆอะ ดึงดูดทำให้คนที่เป็นระดับราชสีห์อะ ยอมอ่อนข้อให้คุณได้อะ ซึ่งคนคนนี้ปกติไม่เคยยอมใคร ดูทรงแล้วอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจได้นะคะ ทำอะไรที่มันจะต้องเกี่ยวกับต่างประเทศอะ นำเข้าส่งออกก็ได้นะ เอาจริง เป็นผู้นำรับราชการก็เด่นนะคะ ไพ่อย่างนี้ เป็นคนมีหน้ามีตา หรือไม่งั้นก็เป็นพลังงานของคนที่ งานดีความรักไม่ work มีความรักและทรมาน แต่ก็ยังต้องการ เพราะว่า คือใจมันเรียกร้องอะค่ะ พอไม่มีคุณแล้วมันขาดอะมันรู้สึกได้ว่ามันขาดอะ ใครก็มาเติมเต็มให้ในด้านของความรู้สึกได้ไม่เท่าคุณอะคุณก็คือคุณ คุณจะต้องมีบุคลิกอะไรที่เป็นในด้านของแรงดึงดูดอะ ที่ทำให้คนคนเนี้ย คุณทำให้สเตนอะ ยอมคุณได้นี่คุณไม่ธรรมดานะ น่าจะเป็นในเรื่องความดี ความดี ความจริงใจ ความบริสุทธิ์ใจนะคะ ที่คุณมีให้คนคนนี้มันมาก ซึ่งคุณได้พิสูจน์ให้เห็นแล้ว จากทุกสิ่งอย่างที่คุณทำมา จากทุกสิ่งอย่างที่คุณปฏิบัติให้ คุณทำด้วยความจริงใจ คนเราถ้าให้ด้วยใจอ่ะ คือมันไม่ได้แสดงอะค่ะ มันให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆอะ คนที่รับจะสัมผัสได้ อาจจะไม่ได้สัมผัสได้ณวินาทีนั้นทันที แต่มันจะเป็นความรู้สึกที่เวลานึกถึงเรื่องเก่าๆ นึกถึงโมเมนต์ดีๆที่คุณมีให้อะ คนคนนี้จะใจฟูทันที แต่พอคุณหายไปแล้ว โมเมนต์พวกนี้ก็ไม่มีเลย ไม่ว่าพวกคุณจะยุติความสัมพันธ์กันเพราะเหตุผลกลใดก็ตาม จะจบกันด้วยดีหรือจบกันไม่ดีก็ตาม คนคนนี้ณเวลานี้มีความรู้สึกว่า ไม่อยากเสียคุณ ไม่อยากปล่อยคุณ ต่อให้ต้องเหนื่อย ก็ต้องการโอกาส แล้วคนคนนี้ก็อยากจะพิสูจน์ตัวเองให้คุณเห็นด้วยว่า ครั้งนี้ ฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ฉันจะ เป็นผู้ให้เธอบ้าง หลังจากที่ในอดีตเธอมีแต่ให้ฉันมาตลอด อาจจะไม่ได้พูดขนาดนี้นะคะ แต่มันเป็นฟีลของหน้าไพ่ที่ท่านสื่อ เพราะว่ามันเป็นไพ่ justice คือความเท่าเทียมอะอย่างที่บอก คนคนนี้ต้องเอาเปรียบคุณแน่ ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง อาจจะทุกเรื่องเลย ในด้านความสัมพันธ์ที่คุณเคยโดนมาในอดีต คนคนนี้สำนึกได้ หมอรู้สึกว่าคนคนนี้เพิ่งตื่นรู้สำนึกได้ว่าเคยทำเรื่องแย่ๆไว้กับคุณเยอะ ตอนนั้นอาจจะมองไม่เห็นจะเพราะเจ้ากรรมนายเวรบังตาหรือจะเพราะอะไรก็ตามอ่ะ เพราะความหยิ่งในตัวเอง ขึ้นพลังงานสเตรนเป็นคนหยิ่งนะคะ หยิ่งเชื่อมั่นในตัวเองสูงว่าจะไม่ โหยหาใคร มีแต่ตัวเองจะทำให้คนอื่นโหยหา แต่คุณทำให้คนคนนี้โหยหาได้ พลังงานคุณต้องเจ๋งมาก แต่วันนี้หมอไม่เปิดไพ่คุณนะคะ เพราะว่าคลิปนี้คือไพ่เล่าเรื่อง ก็คือเราจะเปิดพลังงานของคนที่ป่วยทางใจมากตอนเนี้ย เพราะว่าคุณไม่สนใจดูแลแล้วอะ ดูแลตัวเองนะอะไรเงี้ย เมื่อก่อนคุณอาจจะ เวลาไม่สบายก็หายาให้กินทำอาหารให้ทาน แต่พอไม่มีคุณแล้ว มันขาดอะถึงจะมีคนอื่นมาทำให้ความรู้สึกอะค่ะ มันก็ไม่ได้อะ feeling มันไม่ได้เหมือนคุณอะคนทางใจมันก็คือคนทางใจ คนอื่นอาจจะ ลองคบแรก ๆ อาจจะดี แต่พอนานไปเห็นนิสัยหรือเห็นอะไรหลาย ๆ อย่างอะซึ่งมันไม่คลิกกันนะคะเคมีมันไม่ได้อะมันก็เริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่ อะไรที่มันไม่ใช่คบกันไปมันก็รู้สึกเสียเวลา ซึ่งคนคนนี้ก็เป็นคนที่เลือกมากเรื่องยากอ๋อเลือกมาก เลือกมากเรื่องมาก <laughs> เลือกมากเรื่องเยอะอะไรอย่างเงี้ย หาอะไรถูกใจยากด้วยอะค่ะ พลังงาน Four of Cup อะแต่คุณนะคุณรู้จุด คุณรู้ใจคนคนนี้ คุณน่าจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด แต่คุณปฏิบัติเลย การทำดีที่คุณมีให้คนคนนี้ก็ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ คนคนนี้ก็เพิ่งมารู้สึกแล้วก็มาสำนึกได้ในวันที่คุณหายไปจากชีวิตแล้ว ในวันที่ไม่มีคุณอยู่แล้ว พลังงานนะคะ บางคนบางท่านก็ต้องสูญเสีย ต้องสูญเสียต้องโดนต้องเจอบ้าง ถึงจะเข้าใจพลังงานนะคะ แล้วคนคนนี้ก็เป็นคนที่ค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวเองสูง มั่นใจว่าฉันจะไม่ใช้คำนี้ได้เลยนะคะ ฉันจะไม่รักใคร ได้มากมายนอกจากรักตัวเอง แต่ตอนนี้คนคนนี้เข้าใจแล้วว่ารักคุณมาก ต้องการคุณมาก ขอโอกาสจากคุณ อยากมาเจอคุณ อยากเดินทางมาหาคุณ อยากให้คุณให้โอกาส ขออีกครั้งหนึ่งขอสักครั้งนะ ซึ่งคนคนนี้อยากจะบอกผ่านคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมาก ๆสำหรับทุกๆการกดติดตามไลค์แชร์ให้กับทุกคลิปแล้วก็ช่องของหมอกาญจน์นะคะ ขอพระคุ้มครองทุกๆท่านแล้วก็บุญรักษาทุกๆคน พบกันใหม่คลิปหน้าแรนดอมหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ